ก็หาทางลงละไม่มีแล้วจะไปเสี่ยสมพงษ์เสี่ยสมพงษ์เขาก็ไม่เกี่ยวข้องนะเอาตาไปก็เป็นเรือสองลำสามลำต่อคอนเทนต์กันไปก็ฝากปานเทพสนธิก็เลิกเถอะ ส่วนสนธิผมแนะนำให้ไปอะไรเห็นก็ชวนคนมาฟ้องกยศทำไมทำมาก็เป็นไง นะครับนะ ชวนคนมาฟ้องกยศมีใครไปฟ้องกยศไหมใครอย่าไปหลงเชื่อสนธิกับปานเทพไปฟ้องกยศแล้วมึงซวยนะ เป็นหนี้เขา นะแต่ดันเผือกจะไปไหมไปฟ้องเจ้าหนี้ นึกถึงบุญคุณเขาบ้างเอาเงินเขามาเรียนจนจบ นะและจะไปฟ้องเขาอย่าไปหลงเชื่อสนธิกับปานเทพ พวกนั้นมันก็ปั่นคอนเทนต์ไปเรื่อย ผมเองเป็นวิทยากรกยศมาก่อนไม่มีแล้วครับเขาจะไม่โกงท่านหรอกมันเป็นระบบใหญ่ หน่วยงานของรัฐเงินมีกรุงไทยบริหารมีเงินภาษีนะกู้มาเรียนจนจบแล้วพอเขาทวงหนี้เข้ามาจะไปฟ้องเขาอย่าไปทำครับเราต้องนึกถึงบุญคุณของเงินกยศไปเรียนจนจบอย่าไปเชื่อสนธิกับปานเทพ นะอย่าไปนั่นนะพวกนั้นมันปั่นคอนเทนต์ไม่ต้องไปฟ้องหรอกมีใครไปหลงเชื่อไหมล่ะ อย่าไปหลงเชื่อ นะครับถ้าเขาคิดคำนวณไม่เสร็จระบบไม่เสร็จเดี๋ยวเขาก็ดำเนินการให้ นะล่าสุดเห็นได้ข่าวว่ากยศก็เริ่มขาดสภาพคล่องแล้วเพราะอะไรจะไปแก้ลดดอกเบี้ยแค่ 1% เนี่ยนะ ยังจะไปลดไปอะไรนะครับผมดูข่าวนะทำไมทำมาก็ต่อไปใครกู้เงินกยศแล้วก็เบี้ยไงเบี้ยวได้เลยโกงได้เลยหรือเปล่า นะครับนะก็อย่าไปหลงเชื่อสองคนนี้ลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็เสร็จแล้วก็สนธิกับปานเทพก็มาวิจารณ์คำพิพากษาศาลนนท์สนธิก็ไม่ได้จบกฎหมายปานเทพก็ไม่จบมานั่งวิเคราะห์เอาคำพิพากษามานั่งเหน็บแนมพี่เด หาว่าพี่เดไปเข้าข้างจำเลยบ้าง นะตัดพยานทิ้งบ้าง นะครับดีใจที่คดีแพ้ผมอยากจะฝาก สนธิกับปานเทพลูกพี่ลูกน้อง นะครับสนธิก็เคยติดคุกติดตารางมาก่อนก็จำได้ไหมล่ะสมัยก่อนนะคุณก็เคยติดคุกติดตารางมาการติดคุกติดตารางเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าทำผิดถึงติดคุก ส่วนจำเลยคดีเนี่ยศาลก็มองว่ามันยังมีข้อสงสัยมันรับฟังไม่ได้ว่า นะเป็นความประมาทของจำเลย นะครับนะแล้วผมไม่ได้ดีใจนะคดีแพ้ดีใจได้ไง คดีแพ้ดีใจได้ไงคุณแม่ก็ไม่ได้ดีใจนะครับแกก็เสียใจในบัลลังก์ ออกมาให้สัมภาษณ์ผมก็พูดความจริงว่าศาลก็ตัดสินว่าจะ แตงโมเดินจากหัวเรือไปท้ายเรือแล้วก็ตกไปตายก็ศาลก็ตัดสินอย่างนี้ ผมไม่ได้เห็นด้วยผมบอกแล้วเดี๋ยวก็ต้องอุทธรณ์ฎีกาแต่พี่สนธิกับปานเทพลูกพี่ลูกน้องไปบิดเบือนว่าผมดีใจจะไปดีใจได้ไงคดีแพ้ นะครับนะแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยของโจทก์กับจำเลยเจือสมกันไม่จริงนะครับ นะโจทก์ก็โจทก์จำเลยก็จำเลยบ้าหรือเปล่า โจทก์เขาสืบว่าประมาทแต่ศาลไม่เชื่อจำเลยเขาต่อสู้เขาเป็นแค่ผู้โดยสาร เขาไม่มีหน้าที่ต้องไปดูแลแตงโมแตงโมเดินไปแล้วก็ตกท้ายเรือเองโจทก์จำเลยจะไป ต่อสู้คดีเหมือนกันได้ไงโจทก์จำเลยเห็นพ้องต้องกันเพราะฉะนั้นฝากสนธิปานเทพเวลาพูดอะไรเนี่ย นะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับคำพิพากษาให้ความเป็นธรรมกับลูกความผมด้วยคุณไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรในคดีเลยถ้าโจทก์กับจำเลยเห็นตรงกันแล้วจะไปฟ้องทำไม นะครับนะปานเทพสนธิลูกพี่ลูกน้อง โจทก์จำเลยจะไปเห็นพ้องได้โจทก์เห็นว่าจำเลยประมาททำแตงโมตกเรือตายส่วนจำเลยจะต่อสู้ว่าจำเลยไม่ได้ประมาท มันจะไปเห็นตรงกันได้ไงล่ะครับเพราะฉะนั้นฝากสนธิปานเทพอัจฉริยะอย่าบิดเบือน อย่าไปบิดเบือน นะครับและพยานทุกปากของโจทก์ไม่ได้มีใครไป เบิกความไปช่วยเหลือจำเลยไม่มีนะครับเขาเบิกความตามจริง นะครับเบิกความเพื่อให้เป็นไปตามคำฟ้องว่าเนี่ยเดินจากหัวเรือไปตกท้ายเรือเพื่อให้ศาลเชื่อว่ามีเหตุการณ์จริงแต่ศาลบอกว่า ประเด็นเดียวนะครับ ที่คดีนี้ศาลยกฟ้องง่ายๆคือว่าเขามองว่า นะ ชื่ออะไรวะแซนจ็อบกติก เขาเป็นผู้โดยสารไม่ใช่คนขับเรือเพราะนั้นเขาเลยไม่ต้องระวังใครจะดื่มเหล้าใครจะไปตกน้ำตายก็ช่างมันประเด็นมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณแม่แตงโมจะอุทธรณ์ ก็อุทธรณ์ประเด็นแค่นี้เอง ไม่ต้องไปประเด็นไม่ต้องอุทธรณ์ประเด็นอื่น นะครับแต่สนธิกับปานเทพดันไปวิจารณ์คำพิพากษาว่าอะไร นะ โจทก์เอาพยานเอาคนสนิทของจำเลยมาเป็นพยานโจทก์ไม่ใช่ ตำรวจเวลามีคดีความเนี่ยพนักงานสอบสวนไปดูวิอาญามาตรา131นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ วิอาญามาตรา131พี่น้องประชาชนลองเปิดดูนะ131นะเดี๋ยวเปิดนะครับเขาบอกว่าพนักงานสอบสวนต้องเป็นกลาง นะต้องทำหน้าที่2อย่างคือ1พิสูจน์ความผิดผู้ต้องหา2พิสูจน์ความบริสุทธิ์ผู้ต้องหา131พนักงานสอบสวนเขาสอบพยานทั้ง นะฝ่าย คนบนเรือแล้วก็ฝ่ายของแม่แตงโมฝ่ายแตงโมสอบหมด144ปาก หลังจากนั้นเขาก็เอาพยานหลักฐานมาชั่ง พนักงานสอบสวนไม่ใช่ศาลต้องสอบทั้งฝ่ายแตงโมแล้วก็ฝ่ายคนบนเรือสอบหมด144ปากหลังจากนั้นมาชั่งดูด้วยพยานหลักฐานพอจะแจ้งข้อหาหรือพอจะฟ้องอะไรได้ก็คือฟ้องประมาทตามข้อเท็จจริง ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏว่าโจทก์ฟ้องว่าประมาทจำเลยต่อสู้ไม่ประมาทประเด็นมีอยู่แค่นี้ นะไม่ใช่ว่าโจทก์ไปเอาพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับจำเลยมาเป็นพยานของตัวเองไม่มีครับอย่าไปพูดแบบนั้นนะอายุก็มากแก่มากแล้ว นะครับนะสนธิตาก็ไม่ค่อยดีไปข้างแล้ว นะแล้วคุกตารางก็เคยติดมาแล้วก็ต้องรู้นะครับว่าการติดคุกติดตารางเนี่ยมันไม่ดี นะครับก็ฝากลูกน้องด้วยปานเทพด้วย เราไม่ได้จบกฎหมายไม่ได้มีความรู้อะไรทางด้านกฎหมาย นะมีปากก็พูดไปเรื่อย นะทั้งลูกพี่ลูกน้องเลยนะครับไม่มีนะฮะนี่เล่าให้ฟังเขาก็สืบไปแล้วมันแพ้อยู่ประเด็นเดียว เพราะนั้นพี่เดชถ้าจะอุทธรณ์ก็ต้องอุทธรณ์ว่าเขาไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายเพราะเป็นผู้โดยสารด้วยกันก็ต้องต่อสู้ว่ามันมีหน้าที่เกิดจากการชักชวนกันมากินเหล้าแล้วตกน้ำเนี่ยมันมีหน้าที่ต้องดูแลหรือเปล่าเหลือประเด็นแค่นี้ มันไม่มีพยานหลักฐานเรื่องฆ่า นะสนธิกับปานเทพเคยบอกในคดีฆาตกรรม คดีฆาตกรรมแล้วมีหลักฐานไหมแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยมันคือการตรวจสอบหรือการใส่ร้ายฝากไปคิดนะแก่มากแล้วสนธิ ปานเทพก็อายุมากแล้วอยู่กับสนธิมานานก็น่าจะรู้นิสัยลูกพี่นะ ก็บอกว่าคดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมไหนแล้วครับฆาตกรรมหลักฐานมีไหมการ ไปตรวจสอบหรือแสวงหาข้อเท็จจริงโดยรู้อยู่แล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยมันเป็นธรรมกับใครหรือไม่อย่างไรผมไม่เคยปกป้องคนบนเรือเอาหลักฐานมาสิครับ นะครับแล้วคุณไปแจ้งแล้วก็อัจฉริยะเนี่ยไปร้องเรียนที่อะไร DSI มันไม่มีหลักฐาน อัจฉริยะร้องเรียน DSI มาตั้ง3 ปีกว่าแล้ว DSI ชุดก่อนก็สอบแล้ว DSI ก็ไปคุยกับตำรวจแล้ว นะครับมันไม่มีหลักฐานมาร้องใหม่ก็ไม่มีหลักฐานครับถ้ามีหลักฐานมันจะตั้งทำไมเลขสืบ นะครับถ้ามีหลักฐานจะตั้งทำไมเลขสืบมันก็เอาไปไงเอาเข้ามติเลยขอเสียง2 ใน 3รับเป็นคดีพิเศษแค่รับคดีสอบสวนเขายังไม่กล้าเลยว่ารับไปมันจะติดคุกก็ดิ มันไม่มีหลักฐานแล้วบอกว่าจะมารอคำพิพากษาศาลนนท์จะไปรอทำไมอ่ะตัวอัจฉริยะก็บอกว่าคำพิพากษาศาลนนท์กับสิ่งที่เขาร้องเรียนไม่เหมือนกันเอ้าแล้วถ้าเกิด คุณก็บอกแล้วมันไม่เหมือนกันเนี่ย แล้วคุณจะไปรอคำพิพากษาทำไมก็เท่ากับว่าคุณมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วว่าใครฆ่าแตงโมพระอัจฉริยะก็บอกแล้วใครฆ่าแตงโมก็บอกปานเทพไปแล้วเนี่ยก็ไปยืนยันนะครับแจ้งความจับไปเลยแสดงว่าไม่มีหลักฐาน แล้วก็บอกว่าคำพิพากษาศาลนนท์ไม่เกี่ยวกับที่อัจฉริยะไปแจ้งความถ้ามันไม่เกี่ยวกันแล้วจะเอาไปดูทำไมล่ะคำพิพากษา พูดไปพูดมาเมื่อมันก็ย้อนแย้งไปย้อนแย้งมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเวลาจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะเชื่อศาลนะครับ อย่าไปเชื่ออัจฉริยะอย่าไปเชื่อปานเทพอย่าไปเชื่อสนธิ นะ อัจฉริยะก็เป็นนักร้องไม่ได้เกี่ยวอะไรคดีเลยปานเทพสนธิก็เป็นนักการเมือง นักไอ้เขาเรียกอะไรพวกไอ้ชอบชุมนุมทางการเมืองพาคนลงถนน จุดแข็งของสุเทพกับไอ้อะไรชื่ออะไรวะไอ้ สนธิกับปานเทพก็คือเป็นพวก เขาเรียกอะไรนักกิจกรรมทางการเมืองแต่ตอนหลังเนี่ยการพูดเรื่องการเมืองมันไม่ค่อยมีคนดูก็เลยเปลี่ยนมาทำคอนเทนต์เรื่องอะไรทนายตั้ม นะมาทำเรื่องแตงโมแรกๆก็อ่านข่าวตอนหลังก็เป็นไงรับมอบอำนาจจากพี่อ้อยมาทำคดีมีมูลนิธิรับบริจาคจัดหาทนายนะครับตอนนี้ก็มีรับมอบอำนาจไปแจ้งความ ทั้งลูกพี่ลูกน้องทั้งสนธิทั้งปานเทพแรกๆก็อ่านข่าวเป็นกลางหน่อยตอนหลังก็เป็นไง หลักฐานเด็ดมาแล้ว รับมอบอำนาจมีทนายพร้อมใครไม่มีทนายก็มาเอาที่นี่การตั้งมูลนิธิรับบริจาค นะนะครับครบวงจร แบบนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อมวลชนแล้วเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์ประธานมูลนิธิเป็นคณะบดีด้วยอะไรหลายอย่างหาทนายใครมีคดีความก็ไปหาก็ได้อะไรต่างมันกลายเป็นธุรกิจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือว่าทำเพื่อสังคมพี่น้องว่าเขาทำเพื่อธุรกิจหรือสังคมอ่ะสปอนเซอร์ของสนธิกับปานเทพผมไม่เห็นมีเลย นะเจ้าที่เห็นก็มีมูลนิธิก็รับบริจาคไม่ใช่หรือ ปานเทพก็เป็นประธานมูลนิธิเป็นคนอ่านข่าวรับมอบอำนาจไปแจ้งความเห็นเดินสายไปกองปราบนะมันจะกลายเป็นธุรกิจหรือเปล่าหรือกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรืออะไรมีทนายพร้อมมีอะไรต่างๆนะครับเราก็มันผมว่าไม่ใช่สื่อแล้วนะ สื่อมันก็อ่านข่าวมาอ่านอะไรกันตรงไปตรงมาไอ้นี่ไปรับมอบอำนาจไปร้องเรียนมันญาติทนายตั้ม อะไรต่ออะไรต่างๆนี่มันกลายเป็นเข้าไปมีส่วนได้เสียไปหมดแล้วมั้ง ชวนคนมาฟ้องกยศบ้างอะไร นะแล้วก็ศาลตัดสินก็ไม่เชื่อวิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษานะทำเป็นคนเก่งเก่งกว่าศาลอีก คนในแวดวงยุติธรรมเนี่ยก็คุยกับผมก็บอกว่าไอ้สนธิกับปานเทพลูกพี่ลูกน้องเนี่ยโอ้โหวิจารณ์คำตัดสินศาล โอ้โหเก่งนะ ศาลตัดสินแล้วได้ต่อไปคดีไหนแพ้ก็ต้องไปดิมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็มีปานเทพ แรกๆก็รับเป็นข่าวสักพักก็เดี๋ยวก็มีจัดหาทนายให้ด้วยมีมูลนิธิ ใครจะบริจาคเงินก็ได้อะไรต่างๆก็ได้คดีไหนแพ้ก็ส่งให้สนธิกับปานเทพตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบคำพิพากษาผมยังงงว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใครเป็นเทวดามาจากไหนเองเก่งมั้ยนะครับผมคุยกับแวดวง อัยการตำรวจทนายความยังว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใคร วันๆมานั่งทำคอนเทนต์ทำให้คนเชื่อนะน่ากลัวนะศาลตัดสินแล้วบอกว่าเป็นอุบัติเหตุพวกมันบอกฆาตกรรมบอกมีตำรวจไปบิดกระบวนการยุติธรรมใครนะ3 ปีกว่ายังหาพยานไม่ได้หาทางลงเถอะศาลก็ตัดสินแล้วก็จบเลิกลาไปก็ไปปั่นกระแสเรื่องอื่นก่อนนะไปตึกถล่มไปอะไรเงียบไปแล้วนี่ตึกถล่มอะนะ ไปหาคอนเทนต์เรื่องอื่นต่อไป ไม่ต้องมาจมปลักกับศาลตัดสินแล้วจบก็จบไม่ต้องไปอะไร นะ ช่อง8ก็มาเชิญผมออกทีวีให้ผมไปนั่งประจันหน้ากับ ปานเทพมั่งไปนั่งประจันหน้ากับสนธิว่าไอ้ชื่ออะไรวะ อัจฉริยะผมไม่ไปหรอก ไปก็ไปสร้างเรตติ้งให้ช่อง8เลย คนก็มานั่งด่าคอควายคอควายผมคุยกับไอ อะไรวะโปรดิวเซอร์รายการ นะช่อง8ก็ฝากนะฮะ รักชอบกันทุกคนไม่มีปัญหาอะไรช่อง8นะคือเอาเวลาไปทำข่าวอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่ใช่มานั่งทำคอนเทนต์อะไรที่ว่ามันได้ยอดวิวยอดไลค์แต่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์หาเลยนะศาลตัดสิน นะเอาปานเทพมานั่งวิจารณ์เอา อัจฉริยะมานั่งวิจารณ์คำตัดสินศาล ทำนองไม่เห็นด้วย แล้วก็ไปวิจารณ์พยานปากต่างๆไปด่าทอไปอะไรเขามันไม่ได้เรื่องหรอกช่อง8ก็ลองไปดูนะเปลี่ยนคอนเทนต์บ้าง คนดูน้อยไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าข่าวของเรามันต้องได้ประโยชน์กับประชาชนไม่ใช่ศาลตัดสินแล้วคุณเอาคำพิพากษามานั่งอ่านแล้วก็วิจารณ์คำตัดสินวิจารณ์พยานวิจารณ์อัยการวิจารณ์ตำรวจมันเป็นธรรมที่ไหนแล้วก็จั่วหัวทนายไม่ได้ความเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นก็เสียหายก็ฟ้องช่อง8ฟ้องพิธีกรไปแต่ผมไม่รู้จะฟ้องทำไมคนพวกนี้ผมให้กรรมมันสนองแล้วกัน ทนายไม่ได้ความเงี้ยไปเอาคำพิพากษาซึ่งตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแล้วเอามาทำรายการคอนเทนต์ยอดดีแล้วก็ด่าตั้งทนายไม่ได้ความก็คือด่าผม นะเราเป็นสื่อมวลชนและช่อง8นะรักๆกันน้องเมย์น้องอะไรต่างๆก็แล้วคือเข้าใจว่าต้องหาเรตติ้งหาค่าโฆษณาอะไรเงี้ยพอเถอะหยุดเถอะทำมานาน 3-4 เดือนแล้วนะคอนเทนต์อะไรก็มากไปทำอะไรที่มันประเทศชาติได้ประโยชน์เนี่ย ตอนเนี้ยทำมาหากินได้ข้าวของแพงนะคุณไปหา อะไรรายการที่มันดูแล้วช่วยเหลือประเทศชาติบ้าง ปัญหาเศรษฐกิจปัญหา มิจฉาชีพอะไรเยอะแยะไม่ใช่วันๆมาพูดแต่เรื่องคดีแตงโมแล้วก็มาตั้งชื่อเรื่องว่าทนายไม่ได้ความก็ด่าผมถ้าผมฟ้องคุณนะคุณพร้อมจะรับหมายศาลไหมล่ะช่อง8ลองไหมล่ะให้ผมฟ้องคุณสักคดีไหมล่ะ คือมันเป็นธรรมที่ไหนแล้วคุณไปนั่งพูดตั้งหัวข้อให้คนมาด่าผม นะครับนี่รักชอบกันนะผมไม่มีอะไรวิพากษ์วิจารณ์กันแบบเปิดเผยเลยอ่ะ ไปตั้งบอกทนายไม่ได้ความอ่ะผมเสียหายไหมล่ะ ใครก็จะมาจ้างผม นะครับถ้าไปบอกผมไม่ได้ความอย่างเงี้ยแล้วผมฟ้องช่อง8สักคดีไหมเรียกสัก10 ล้านเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะอยู่ดีๆคุณมีสิทธิ์อะไรที่มาตั้งชื่อเรื่องแบบนั้นอ่ะคุณก็ตั้งเรียกหาให้คนมาด่าผมไงไม่ได้ความ นะครับคุณว่าเสียหายไหมเราเป็นทนายความเงี้ย แล้วเราบอกเป็นทนายที่ไม่ได้ความเสียหายแล้วผมเรียก10 ล้านได้ผมฟ้องเจ้าของช่องด้วยนะฟ้องเจ้าของรายการฟ้องพิธีกรผมฟ้องได้หมดนะ คุณรู้ไหมเนี่ยผมมาเตือนคุณแบบตรงไปตรงมาผ่านสื่อเลยเพราะว่าผมดูแล้วนะ มันเหมือนคุณไม่ได้สำนึกอะไรกันเลยอ่ะคุณไปตั้งหัวข้อทนายไม่ได้ความผมเป็นทนายความบอกไม่ได้ความมันก็เสียหายก็คือหมิ่นประมาทผมอ่ะ เอาสักคดีไหมล่ะ นะคุณต้องมีสำนึกบ้างเป็นสื่อมวลชน นะผมจะวิจารณ์อะไรคุณเนี่ยผมวิจารณ์ตรงไปตรงมาผมไม่ต้องมาแคร์เคออะไรคุณหรอก นะ คุณทำได้เหรอตั้งชื่อเรื่องว่าทนายไม่ได้ความ ผมเป็นทนายความแล้วคุณอย่างเงี้ย ก็ผมก็เสียหายเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่แล้วก็ไปให้คนมาพูดไปพูดมาเหมือนโจทก์จำเลยสมยอมกันมันสมยอมที่ไหนแล้วมันเสียหายนะฟ้องได้นะ จะลองสักคดีไหมล่ะ ฮะ ลองไหมล่ะช่อง8ผมเตือนคุณมาหลายรอบแล้วเวลาคุณทำอะไรอ่ะคุณอย่าไปคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ของช่องคุณ นะครับนะคุณไปเขียนได้ไงทนายไม่ได้ความ แล้วคุณว่าผมเสียหายไหมผมว่าคุณน่าจะมีความสำนึกอะไรบ้างนะไอ้รายการอะไรเนี่ย ชื่ออะไรวะคนดังนั่งเคลียร์อะไรน้องเมย์น้องอะไรเนี่ยเวลาผมฟ้องเจ้าของช่องด้วยนะ คุณต้องมีจรรยาบรรณมีอะไรบ้างอ่ะ นะไปตั้งหัวข้ออย่างนั้นคุณตั้งหัวข้ออะไรก็ตั้งไป นะเอาสักคดีไหมล่ะ คุณคิดว่าผมไม่กล้าเหรอ นะครับ ฝากไว้ก่อนนะ นะเอาต่อไปก็เรื่องคืนรถคืนอะไรหนี้สินนะชาวบ้านถามมาเยอะเรื่องคืนรถเนี่ย ว่าเวลาเราจะคืนรถคืนอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่างวด จ่ายค่างวดนะครับ ให้มันตรงงวดนะถ้าเราค้างค่างวดงวดสองงวดเราก็หาเงินไปจ่ายค่างวดให้ครบพอจ่ายค่างวดครบ ว่าพอจ่ายค่างวดครบเนี่ย นะ นะครับเราก็เอารถไปคืนก็จบแล้วเราก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบเรื่องส่วนต่าง นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังค้างค่างวดอยู่อยากจะเอารถไปคืนก็จ่ายค่างวดให้มันทันงวด จ่ายดอกเบี้ยอะไรให้เรียบร้อยก็รถไปคืนก็จบถ้าเขาไม่ยอมคืนก็พยายามเจรจากับเขาหรือไม่ก็จ้างทนายเป็นเพื่อนสักคนหนึ่ง หรือไปแจ้งตำรวจหรืออะไรก็ได้นะครับหรือไม่ก็ไปที่สำนักงานวางทรัพย์ก็จบไปนะครับอันนี้เรื่องการคืนรถต่อไปในกรณีโดนยึดรถไปแล้ว โดนฟ้อง นะเมื่อได้รับหมายศาลมาเขาจะเรียกค่าส่วนต่างเราก็ต้องต่อสู้คดีเรื่องค่าส่วนต่างมันแพงเกินไป100 บาทก็ต่อรองให้เหลือสัก30 บาทอย่างเงี้ย ร้อยละ30ก็ต้องไปหาข้อมูลว่าช่วงที่เขามีการขายทอดตลาดเข้าไปดูใน เว็บไซต์วันทูคาหรืออะไรต่างๆไปดูราคาเท่าไหร่เอามาเทียบ ค่าเสียหายในส่วนต่างเนี่ยศาลท่านจะลดลง นะครับ เข้าใจไหม นะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่านะถ้าเราโดนฟ้อง เราก็ควรจะต้องปรึกษาทนายส่วนจะมีทนายหรือไม่เป็นไรสมัยนี้เราโดนฟ้องคดีอย่างพวกค่าส่วนต่างเนี่ย เราจ้างทนายแค่เขียนคำให้การสู้คดีก็พอแล้ว 3,000 5,000 ไปเขาเขียนคำให้การให้เราเสร็จเราก็ไปยื่นไปศาลเองก็ต่อสู้ไปเลยค่าเสียหายที่ฟ้องมา100 บาทเราเห็นว่าควรจะ30 บาทขายทอดตลาดกดราคามากเกินไปก็ลดราคาลงอันนี้ก็เป็นแนวทางต่อสู้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าโดนฟ้องก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย อันนี้พี่เดก็ขอให้ความรู้สำหรับคนที่โดนยึดรถนะ ไปจ้างทนายใกล้บ้าน 3,000 5,000 เขียนคำให้การให้หนูหน่อยนะเขาฟ้องมาล้านหนึ่งเราจะต่อรองยังไงเอาเอกสารจากไหนมาแนบก็พวกไอ้วันทูคาพวกอะไรเอามาแนบเข้าไป แล้วเราก็ไปศาลเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งกรณีที่ รถยังไม่ถูกยึดเขาก็จะฟ้องเรื่องค่าขาดประโยชน์ นะครับนะมันมีกรณีที่ยังไม่โดนยึดรถนะถ้าเราไม่โดนยึดรถเนี่ยเขาจะฟ้องเรื่องค่าขาดประโยชน์จนกว่าเราจะคืนรถ นะถ้าเราดูแล้วเนี่ยเรามีรถอยู่เราโดนฟ้องเราก็เอารถไปคืนเขาก็จะถอนฟ้องให้ หลังจากนั้น นะเขาก็ต้องเอารถไปขายทอดตลาด นะแล้วก็ขายทอดตลาดเสร็จ ก็จะมาฟ้องค่าส่วนต่างอันนี้เป็นขั้นตอนของไฟแนนซ์พอโดนฟ้องมาเราก็สู้คดีเรื่องค่าเสียหายอันนี้ก็คือในฐานะที่ผมเป็นทนายไฟแนนซ์มานาน39ปี เป็นนักทวงหนี้ไฟแนนซ์เป็นคนยึดรถเป็นอะไรมาทำงานมานานนะก็ให้ความรู้ทุกวันนี้ก็เป็นวิทยากรสอนวิชายึดรถทวงหนี้สืบทรัพย์บังคับคดี นะครับบรรดาเจ้าหนี้ส่วนใหญ่จะรู้จักผมดีเพราะว่าผมอยู่กับนายทุนมานาน นะใครไปปล่อยเงินกู้หรืออะไรต่างๆไม่รู้วิธีการยึดรถวิธีการยึดทรัพย์วิธีการหาตัวลูกหนี้อะไรก็ ทักมาสอบถามนะครับเวลาเราจะหาที่อยู่ลูกหนี้เราก็เริ่มตั้งแต่ว่าที่บ้านภูมิลำเนาบ้านเก่าบ้านเมียนะที่ทำงานพรรคพวกเพื่อนฝูง โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆมันต้องค่อยๆขยับไป นะครับว่าลูกหนี้ตัวอยู่ไหนเราต้องหาตัวแล้วเจรจา นะครับนะแล้วก็พูดคุยเรื่องหนี้นะครับและการสืบทรัพย์บังคับคดีก็เริ่มตั้งแต่สำนักงานที่ดินขนส่ง นะธนาคารบัญชีเงินฝากนะหาโทรศัพท์มือถือเขาถ้าเรารู้โทรศัพท์เราก็รู้ว่าเขาคุยกับใครบ้างอะไรต่างขยายผลไปหมู่บ้าน ก็ไปดูร้านค้าใกล้ๆหมู่บ้าน ไปดูร้านตัดผมที่เขาตัดประจำนะไปดูหมู่บ้านไปดูรปภ.นะไปคุยไปอะไรต่างมันมีวิธีการสืบหาตัวลูกหนี้หาทรัพย์ นะรถที่เขาใช้อะไรต่างก็ยึดทรัพย์ได้หรือเขาไปตั้งบริษัท ใส่ชื่อนอมินีอย่างเมื่อวานนี้ผมไปคดีไต่สวน คือเป็นกรณีที่เจ้าหนี้เนี่ย นะครับเขายึดทรัพย์แล้วมันหาทรัพย์ไม่เจอแต่เขาสงสัยว่า นะครับไอ้ลูกหนี้สองคนเนี่ยน่าจะมีทรัพย์ซุกซ่อนไว้เขาก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลตามมาตรา277มาตรา277ก็คือวิแพ่ง ยื่นคำร้องต่อศาลให้เรียกมาสอบถาม ว่ารู้ไหมทรัพย์สินของลูกหนี้อยู่ที่ไหนยังไงใครเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนยังไงถามเลขโฉนดถามทะเบียนรถอะไรต่างมันทำได้ เป็นกฎหมายใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหนี้มีความสงสัยว่าคนนั้นคนนี้รู้ที่ซ่อนทรัพย์รู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ไต่สวน นะครับตามมาตรา277วิแพ่งนะฮะนะครับนะก็ให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหนียวนะฮะ นะครับเป็นกฎหมายเมื่อวานนี้ผมก็ไปมาแล้ว วิธีวินาความแพ่ง นะก็เรียกมาสอบถามว่ารู้ไหมรถคันนี้เป็นของใครโฉนดข้างๆหมายเลขอะไรต่างๆก็สามารถเรียกมาสอบถามได้ นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนกระบวนการเราก็สามารถตามตัวลูกหนี้ได้ ตามตัวคนโกงคนชั่วอะไรต่างๆนะฮะเป็นวิธีวินาความแพ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจตอนนี้ฟังมาก็ นะสอบถามทักเทิกมาได้จารย์เดย์ทำงานกับไฟแนนซ์มานาน39ปีก็เรียนให้ทราบ นะ นะครับ นะครับ เข้าใจนะ นะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ความรู้กันนะครับ นะครับ อมรินทร์ทีวีนะครับ เขาบอกสั่ง10ตำรวจเอกเมากางออกจากราชการเส้นปมขับรถชนทำร้ายตำรวจจราจร นะครับ10ตำรวจเอกเมากางออกจากราชการเส้นปมขับรถชนทำร้ายตำรวจจราจรคือเมาแล้ว นะเมาก็ผิดกฎหมายแล้วแทนที่จะสำนึก นะครับนี่ข้อแรกนะข้อ2เป็นตำรวจด้วยเมากางแล้วยังไม่สำนึกไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับความผิด3ขับรถชนชาวบ้านเขาอีกโอ้โหทั้งเมาทั้งขับรถชนที่หลายข้อหานะ ทำร้ายตำรวจจราจรซึ่งปฏิบัติหน้าที่อาชีพเดียวกัน ไม่ได้ให้เกียรติเจ้าพนักงาน ก็เป็นไง โดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งไปไงให้ออกจากราชการ คนแบบนี้มันก็สมควรนะ มันก็สมควรน่ะเนี่ยทุกคนก็บอกสมควรแล้วเหมาะสมแล้ว ไม่ควรเอาคนแบบนี้เป็นตำรวจคนไม่ดีไม่ควรเลี้ยงไว้ คนแบบนี้ยังมีอีกเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าสมน้ำหน้านะครับ นะครับ ก็ นะมันก็ไม่น่าเราเป็นตำรวจนะ ตำรวจคืออะไรครับ ผู้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนะครับผู้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายแต่ทำผิดเสียเองพี่น้องครับถ้าท่านพบเห็นการกระทำที่ผิดกฎหมายพบเห็นการกระทำที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะท่าน inbox ส่งหลักฐานมา ที่ ทีมงานทนายคลายทุกข์ได้นะครับต้องการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านไปที่ไหนก็บอกมา นะครับ นะเข้าใจนะ นะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ นะครับ19 นาทีที่ผ่านมานะครับไทยเตรียมประกาศปิดด่านไทยกัมพูชา6แห่งจุดผ่อนปรน10แห่งวันประชาชน2ประเทศกระทบทั่ง นะครับเนี่ยครับดีครับปิดให้หมดเลย ไม่ต้องเข้ามากันแล้ว ถ้าผู้นำประเทศมันเป็นคนแบบ ชอบยุยงส่งเสริมให้คน2ประเทศทะเลาะกัน นะครับแทนที่จะคุยกันดีๆนะครับก็ปิดด่านไปเลย กัมพูชาก็ไม่ต้องเข้าไทยไทยก็ไม่ต้องเข้ากัมพูชาปิดไปเลย นะครับเนี่ยเห็นรายงานข่าวล่าสุดเนี่ย เนี่ยทุกคนก็บอกปิดถาวรไปเลยก็ต่างคนต่างอยู่เลยกัมพูชาก็อยู่ประเทศกัมพูชาไป เพราะว่าแทนที่เราเป็นผู้นำประเทศเราจะพูดจาดีๆก็พูดจาท้าทายกัน นะ นะครับ